สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิวตุ๊กตาแม่ลูกดกจากประเทศรัสเซีย นี้ของเรามีแค่ห้าตัว แต่หน้าตาจะน่ารัก จะเป็นตาชั้นเดียว ออกสไตล์คนรัสเซียที่ตาชั้นเดียว คล้ายๆลูกผสมจีน จะเป็นแนวคนรัสเซียแถบ เอออุซเบกิสถาน คาซัคสถานจะหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้ารัสเซียที่เป็นผมทองก็จะตาโตขนตางอน รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตาตี่น่ารัก ทีนี้เราจะมารีวิวอะไร ก็คือตุ๊กตารัสเซียเนี่ยมันทำมาจากไม้ พอเราเก็บไว้นานๆ อากาศร้อน มันก็ติด ติดแล้วมันก็เปิดไม่ออก ทีนี้เราก็เลยต้องไปให้ช่างเปิดออก และวิธีป้องกันไม่ให้มันติดอีกครั้งหน้า เราก็เลยเอา shea butter มาทาให้มันเหนียวเหนียวลื่นๆ ตรงนี้ตามขอบทั้งหมด ทั้งสองด้านเลย ทีนี้เราก็ทดสอบแล้วว่ามันจะทำให้พอปิดเข้าไปแล้ว เปิดออกมาได้ง่ายๆ ไม่ติด ลื่นขึ้น ก็สบายใจขึ้นที่จะเอาตัวเล็กๆใส่กลับเข้าไปอีก ไม่งั้นเราก็จะไม่กล้าใส่ เพราะอากาศบ้านเรามันร้อน มันจะทำให้ติดแล้วก็เปิดไม่ออก เวลาอยากจะเล่นก็เล่นไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้เราจะเอามันเก็บเข้าไปได้แล้วด้วยความสบายใจ เพราะเราได้ทา shea butter หรือใครไม่มี shea butter ก็ใช้ Nivea cream หรือว่า oil ก็ได้ พวก baby oil น่ารัก ตัวนี้จะเป็น จะถือเคียว เดี๋ยวให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่ ตั้งแต่ตัวเล็กสุด ตัวเล็กสุดจะจิ้มแก้ม น่ารัก เห็นไหม น่ารักมาก นี้ตัวพี่คนที่สอง พี่คนที่สองจะอุ้มน้องเล็กจิ๋วที่ยังเป็นเบบีอยู่ พี่คนที่สาม พี่คนที่สามโตแล้วช่วยแม่ทำงานก็ถือเคียวไปไปท้องนาท้องไร่กับแม่ได้ อันนี้ พี่คนโต พี่คนโตก็จะเหมือนแม่หน่อย ก็ออกไป ทำฟาร์มกับแม่ได้ นี่ตัวแม่ ตัวแม่ก็จะไว้ผมเปียเหมือนพี่คนโต เดี๋ยวหมุนให้ตรงกันก่อน อ๋อ ไม่ใช่ แม่จะอุ้มไก่ น่ารัก จบการรีวิว บ๊ายบาย